สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ โคโค่อลิสนะคะ My Master ค่ะ ค่ะ ก็ เอ่อเป็นโค้ชที่สอนเกี่ยวกับความรักการเงินแล้วก็สุขภาพนะคะ ค่ะ ก็จริงๆก็จะเน้นด้านสุขภาพนะคะ เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทางด้านการเงิน แต่ว่า เราใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ ผลพลอยได้เราก็ได้หลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการเงินนะคะ สุขภาพที่ดี หรือว่าคนรักที่ดีนะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะว่าเทคนิคมัดใจลุงคืออะไรนะคะ ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าบอกว่าลุงเนี่ยก็คือคนที่มีอายุมาก ก็เกิน สี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ค่ะ ค่ะ คือคนที่เป็นลุงเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีประสบการณ์ผ่านความรักมาเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วถ้าเกิดลุงที่ต้องการหาคู่ชีวิตจริงๆเนี่ยเขาก็จะมี เขาเรียกว่ามีข้อกำหนดของเขาหลายอย่างมากนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวอลิสนะคะ ก็จะลองยกตัวอย่างคร่าวๆมานะคะ ว่าสิ่งที่ลุงมองเป็นสำคัญเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณต้องเป็นผู้หญิงที่มีทัศนคติที่ดีนะคะ ทัศนคติที่ดีหมายความว่า mindset นะคะ คือ คุณจะต้องมีทัศนคติในเรื่องการรักตัวเองเอ่อหลายคนคงสงสัยว่ามีแต่คนพูดว่ารักตัวเองรักตัวเองรักตัวเองมันคืออะไรใช่ไหมคะรักตัวเองก็หมายความว่า เราอะทำในสิ่งที่เราชอบและเราก็แสดงความคิดความรู้สึกออกไปเลยนะคะว่าเนี่ยเราอยากทำแบบนี้นะคะก็คือแล้วเราก็โฟกัสที่ตัวเองมากๆโดยไม่ต้องเอาเวลาไปโฟกัสกับเขาอะค่ะคือผู้ชายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราไม่โฟกัสกับเขาเนี่ยเขาจะยิ่งเหมือน เหมือนไล่ตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ แล้วก็ อ่าแล้วก็คนที่เอ่อเป็นผู้ชายที่อายุมากเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบเทสผู้หญิงค่ะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นข้อสองนะคะคือข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องรักตัวเองแล้วแล้วก็เป็นตัวของตัวเองที่สุดมีความมั่นใจในตัวเองพอข้อที่สองเนี่ยเขาจะชอบเทสผู้หญิงนะคะคือบางคนเนี่ยเขาจะคุยหลายคน เพื่อที่จะเลือกค่ะอย่างคนนี้มีทัศนคติดีโอเคเขาเลือกไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคนนี้ มีคนเป็นจิตคนจิตใจดีหรือว่าเป็นตัวของตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองเขาก็จะเลือกไว้นะคะค่ะแล้วก็เขาจะลองใจเราเหมือนกันนะคะเออ ทำไมเขาถึงชอบลองใจก็ คือเขาอยากรู้ว่าเราอ่ะจะจัดการกับอารมณ์หรือว่าสิ่งที่เราทำกับเขายังไงอะไรอย่างนี้นะคะค่ะอย่างเช่นเขาจะลองเอ่อไปโพสต์ในรูปผู้หญิงอื่นสมมุตินะคะบางคนอย่างเงี้ยเราก็ ถ้าเป็นคนที่ผู้หญิงที่ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้หรือว่าไปไปไม่ได้โฟกัสกับตัวเราเองอะค่ะเหมือนแบบไป วุ่นวายกับเขามากเนี่ยหรือว่าไปส่องเขามากๆเนี่ย เราก็จะเห็นพอเราเห็นเนี่ยเราก็จะไปถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเนี่ยเขาก็จะรู้ได้ว่าอืมนะเธอเธอมีเวลามาดูฉันหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และในเรื่องของการลองใจนะคะเขาจะลองใจเราเหมือนกันนะคะว่าเราอ่ะง่ายหรือเปล่าค่ะก็ ถ้าเป็นผู้หญิงที่มีค่านะคะหรือว่าแบบเลอค่าหรือว่าเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยค่ะเขาก็จะไม่ให้เรื่องเซ็กง่ายๆนะคะบางคนเนี่ยเขาจะลองใช้คำพูดแบบว่า เอ่อชวนไป ค้างคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ถ้าเราไม่ใช่คนแบบที่จะให้ง่ายๆเนี่ยเราก็ต้องปฏิเสธไปเลยนะคะว่ายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาเราปฏิเสธเนี่ยเราก็พูดด้วยคำคำพูดที่นุ่มนวลนะคะคือผู้ชายที่อายุมากเนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงที่ ค่อนข้างนุ่มนวลนิดนึงนะคะจะได้ดูเหมือนเป็นคนใจเย็นนะคะ แล้วข้อที่สามนะคะคุณต้องมีจริตนิดนึงนะคะค่ะคำว่าจริตคืออะไรนะคะจริตก็คล้ายๆกับมารยาหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ มารยาหญิงเนี่ยทำยังไงก็อย่างเช่น เราพูดน้อยๆไม่ต้องบอกเขาหมดนะคะก็เขาถามอะไรเราก็ตอบ ตอบแต่ว่าไม่ไม่ใช่ตอบน้อยมากนะคะก็ตอบไปแต่ว่าบางทีตอบแล้วก็มีกักนิดนึงว่าอยากรู้ต่อก็ค่อยมาถามต่อสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วก็ เราต้องถามให้เป็นด้วยนะคะอย่างเช่นคือเราไม่ต้องพูดเยอะนะคะเราแล้วเวลาเราถามเนี่ยเราก็ถาม แบบให้มันชัดๆไปเลยค่ะอย่างเช่นเราอาจจะไม่ต้องถามว่าอากาศเป็นไงคือเรื่องทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องถามทุกวันก็ได้นะคะแต่ว่าบางทีเราถามเขาไปเลยว่าตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว ค่ะ คำว่าเวลากี่โมงแล้วมันสำคัญยังไงคะสมมุติว่าเรา เดทหรือว่าแชทกับผู้ชายที่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ คือคำถามนี้จะทำให้ผู้ชายคิดว่าเออเธอก็มีความคิดเหมือนกันนะที่มาถามเวลาฉันเพราะว่าไม่ใช่แบบว่าไม่แคร์อะไรเลยคือถ้าถามเรื่องเวลาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเวลาเนี้ยตรงกับเวลาบ้านเรากี่โมงเนี่ยค่ะจะได้รู้ว่าเออเราไม่ไปรบกวนเขาเวลาเขานอนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำถามนี้เป็นคำถามที่เหมือนเป็นการใส่ใจแล้วก็น่ารักมากนะคะ แล้วก็จริตอีกอย่างนึงเพื่อสร้างแรงดึงดูดให้เขาอย่างต่อเนื่องนะคะคือคุณน่ะจะต้องมี หลายๆรสชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นรสหวานเผ็ด ขมแล้วก็เปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะหวานก็ที่รู้กันนะคะหวานก็คือ เป็นคนน่ารักพูดจาหวานอ่อนหวานเป็นคนมีจิตใจดีไม่ขี้โมโหอย่างนี้นะคะค่ะแล้วก็ถ้าเผ็ดก็เหมือน เป็นคนเผ็ดร้อนแซ่บอะไรเงี้ยค่ะ คุยได้ทุกเรื่อง ถ้าเขาจะถามเรื่องสมมติเรื่องเซ็กมาอย่างเงี้ย เราก็ตอบได้ แต่ว่าพอตอบแล้วเราก็รีบตัดบทไปนะคะ ว่า อืม แบบมันยังไม่ใช่เวลาตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าคุยต่อไปเรื่อยๆก็หรือว่ามีความสัมพันธ์กันจริงๆก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างงี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ มีความขมเนี่ย ขมก็หมายความว่าเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง ดุ ดุนี่ไม่ใช่หมายความว่าดุร้ายโมโหร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดุก็หมายความว่าในบางอารมณ์เนี่ยเราต้องนิ่งเป็นค่ะ ก็เราก็นิ่งแล้วก็เคร่งขรึมไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเวลาเขาไปแชทกับคนอื่น เอ่อ หรือว่าไปคุยไปโพสต์หน้า ไอ จี คนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ เราก็นิ่งๆไว้ก่อน ดูเชิงก่อนอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเขาไปทำอะไรผิดมาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ เอ่อ เคร่งขรึมไว้ก่อน นิ่งๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งไป เอ่อ ไปถามเขามาก ไปใส่อารมณ์เขามากอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จริตอีกข้อนึงนะคะ ก็คือสมมุติเราชอบผู้ชายคนนี้มากเลย แต่ว่า เราต้องทำเป็นไม่สนใจนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ต้องบอกเขาว่าเราชอบเขาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าผู้ชายอ่ะเป็น เป็นเพศที่ชอบลุ้นค่ะ ชอบลุ้น ชอบ เอ่อ ชอบไล่ตาม อยาก อยากจะได้ความรักจากเธออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องนิ่งๆไว้ อย่า อย่าไปบอกว่าสนใจ คือเราไม่พูดค่ะ คล้ายๆว่าเราอาจจะแสดงว่าเราสนใจ แต่เราอย่าพูด เพราะว่าถ้าเราพูดเนี่ย เขาก็จะได้ใจว่า อืม เดี๋ยวเธอชอบฉันแล้ว เดี๋ยวฉันไปคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องไว้เชิงนิดนึงอะค่ะ แล้วข้อที่สี่นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ สำคัญมาก ข้อนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่า สำคัญตอนในระยะเดทนะคะ หรือว่าการมีความสัมพันธ์หรือว่ามีชีวิตคู่แล้วนะคะ ข้อนี้สำคัญมากนะคะ ก็คือเรื่องการจัดการอารมณ์ของตัวเราเองนะคะ ค่ะ การจัดการอารมณ์เนี่ยก็หมายความว่า มี self-control นะคะ ว่า เวลาที่เขาเราทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเราเข้าใจผิดกันเนี่ย คือเราก็ให้ ใจเย็นๆ ค่อยๆคุยอะค่ะ ก็อย่าเพิ่งไปว่าเขา คือผู้ชายเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่ขึ้นเสียงหรือว่าว่าเขาเนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มมีกำแพงแล้วค่ะ ว่า เออ ไม่ ไม่แล้วคนนี้แบบ เออ ถ้าขนาดยังไม่เป็นแฟนยัง ใส่อารมณ์ขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นแฟนเนี่ยจะใส่อารมณ์ขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ คือเราต้องพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้มากๆเลยนะคะ ค่ะ อย่างมันก็จะมีฝรั่งอะค่ะ อ่า เขาพูดกันว่า fake it until you get it ก็หมายความว่า คือให้เราแบบ ให้เราแบบสร้างภาพหรือว่า จัดการอารมณ์หรือว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ จนกว่าเราจะได้เขามาเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดเลยเนี่ย เราควรฝึกเลยนะคะ ฝึกจัดการอารมณ์ของตัวเราเองจะดีที่สุดค่ะ ก็ คือใจเย็นๆ ค่อยๆพูดกันนะคะ คือเพศชายเนี่ยเป็นเพศที่ ชอบฟังเสียงหวานๆอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ถึงแม้ว่าเราก็จะโกรธมากนะคะ แต่ว่าเราก็ควรพูดหวานๆกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะ พยายามปรับความเข้าใจกับเรานะคะ ก็สรุปเลยนะคะ เทคนิคมัดใจลุงนะคะ ก็สี่ข้อง่ายๆค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยคือเป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นผู้หญิงที่ มีความมั่นใจในตัวเอง ชอบอะไรบอก ไม่ชอบอะไรบอก มีอะไรก็บอกตรงๆเลย แสดงความรู้สึกไปเลยนะคะ แต่ว่าเวลาบอกก็บอกเขาอย่างนุ่มนวล <laughs> ค่ะ ส่วนข้อสองเนี่ย ผู้ชาย ลุงก็จะชอบเทสผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ เรื่องเซ็กให้ง่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ข้อที่สามก็คือ ต้องมีจริตนะคะ <laughs> ค่ะ ก็จะได้เป็นเสน่ห์ดึงดูดมัดใจชายค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องของการจัดการอารมณ์ของผู้หญิงนะคะ ข้อนี้สำคัญต่อชีวิตคู่มากนะคะ ก็จริงๆก็สำคัญทุกข้อเลยค่ะ ถ้าคุณทำได้นะคะ ก็ จะทำให้คุณได้ลุงนะคะ มาเป็นแฟนค่ะ ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าอยากมาฟังเรื่องราวดีๆนะคะ ก็ subscribe ได้นะคะ อลิซมีช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ชื่อ Coco Alice My Master นะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย